สวัสดีครับ สวัสดีตอน เที่ยงเที่ยง ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงจาก ถนน หมายเลขสิบเอ็ดนะครับจากเด่นชัยสิไปอุตรดิตถ์นะครับช่วงนี้ทั้งเขา เลยด่านตรวจมาแล้วนะครับเลยด่านตรวจมาแล้ว ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่ดี หลุมบ่อบ่หลายนะครับหลุมบ่อบ่หลาย ที่ว่าสะดวกสบายอยู่ปรับปรุงแล้วนะครับช่วงนี้ มีช่วงหนึ่งแหละที่ เขาปรับปรุงนะครับเรียบร้อยแล้ว
ระหว่างเป็นพิเศษ เออ มันไม่เคยลงหันแก
เอามาลงเถอะ จุดชมวิว ความเร็วเกินเห็นปะ โอ้
เป็นหัวควายกัดกัด
ฮะ
เป็นหัวควายกัดกัดอยู่
รถบรรทุกเขาก็ยังสั่นแหละไปเร็วบ่ได้เด้อ มันกระด้างกระไล่อยู่สู่หม่องสู่แกเอารถเนาะทางลงเขานี่แม่นเบิด แต่หม่องดังๆไล่ๆบาดๆ แป้วๆรถไปหะไปถุยมัน นี่ก็ปล่อยลงเขาอย่างเดียวนะครับ ไปเกียร์ต่ำ
แต่เจ็บเจ็บ
โอ้ เรื่องของแปดสิบเจ็ดแปดสิบห้าไป ลงเขา ขอให้ว่าเกินหกสิบ โอ้ย
บ่อยจัง
เฮ็ดงานเนี่ย
อ๋อต้องหัน
อืม ไปย่างไปย่างมาแถวนี้ บ้านปูโทน นะ ปูทนสิ บ้านโทนซื้อมันเป็นทน โทน ปูโทน เขียนน้องคำบอกเขียนยาก โอ้ โอ้ย นั่นเลย โอ้กระเทียม ไม่ได้จอดซื้อกระเทียมใหม่ไปกินนะ เทียมปีกาย เทียมเขากินเทียมปีก่อน หน้านี่หอมหัวแดงใหม่ๆเด้ ปลูกของกูกูก็มี แต่ก็ไม่ใส่ ในบ้านเฮาของบ่ทันได้ปลูกอยู่ บ้านไห่ห้าไห่ห้าไห่ห้า โอ้เป็นหูคือสีม่วง รีจอดแล้ว หน่วยบริการประชาชนห้าร้อยเมตรเอา ด้านตัวนี้ โอ้ บริการทำไมแนวไหนเด้อขึ้นบนบริการเด้อกันแนวนี่ เขาเอิ้นบริการจังซี่ นี่อุตรดิตถ์ นั่นลำปางเตะ นั่นแพร่เตะ อ๋อด่านจังหวัด ด่านจังหวัดไผจังหวัดมัน เพราะมันอยู่ใกล้กันเนาะ ไม่ต้องปล่อยไปหากันไม่ต้องหลุดไปหากันดอก ลัดเอาผู้ละเครื่อง อ่ะ กำลังจากจอด จอด เบิ่งตลาดข้างทางว่าหันนะครับ ช่วงก่อนสิเข้าอุตรดิตถ์ประมาณจัก ยี่สิบโลนี่ล่ะ ถ้าบ่รู้ว่าตลาดที่หยังเขาบ่เขียนชื่อ เนาะ
เออ
ก่อนเขาก่อนสิฮอดอุตรดิตถ์ มาจากนะครับมาจาก นั่นล่ะ เด่นชัย
นี่บ่ละน้อยเปื่อย
ของแพงพี่น้อง แพงเบิดสุอย่างแม้กระทั่งกระเทียม กระเทียมมาจากต่างประเทศเนี่ย เทียมจีนนี่กิโลละ เจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
โลเก้าสิบ
หืม
เก้าสิบบาท
เตี้ย
เออบ้านเราถูกกว่า
เอาบักกระเทียมโทนคือถือคือซ้ำกันสัตว์
เอากระเทียมโทนส่ำกันจั่งใดกระเทียมโทนร้อย แปดสิบโลหนึ่งอะกระเทียมจีนเก้าสิบมันสิส่ำกันได้จั่งใดล่ะ
เออ เอาสองโลมันแค่ร้อยแปดสิบเนาะ
อยู่ไสสองโล
ตรง
โลหนึ่งอันร้อยหนึ่งน่ะคือครึ่งโล
เตี้ย
โอ้ยตายกันยังว่าโลละร้อยแปดสิบ
โอ้ตีเอาหลงสูตรที่สันนะ เตี้ย
นั่นคือโลหนึ่งเนี่ยน่ะ
อืม
ถุงน้อยๆน่ะคือครึ่งโลโลหนึ่งยังสิร้อยแต่เนาะ
อ๋อ เอาสั่งหน่อยสั่งมันเลยได้หน่อย
แม่นครึ่งโล
เตี้ย ของแพงเนาะครับ
ถ้าครึ่งโลน่ะร้อยหนึ่ง
จังอะโวคาโดจังซี่ก็กิโลเป็นร้อย อีหยังแฮดแฮดอีหยังเนี่ย
แฮดแฮด พัน
อยู่ตลาดมูเซอร์นี่กิโลละห้าสิบบาท
โลหกสิบสองโลร้อย
ห้าสิบละสองโลร้อย
ว่าซื้อโลหนึ่งหกสิบ
อืม มาอยู่นี่กิโลละร้อยโอ้ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
อันนี้เนาะ
พันธุ์พื้นบ้านเฮาพันธุ์ทั่วไปเนี่ย หน่วยใหญ่คลูคลีเนี่ยอยู่พุ่นสี่โลร้อย อยู่นี่กิโลห้าสิบ ห้าสิบหกสิบ แพงอยู่ แพงแพงแพงเรื่องกันหลายนะครับ สรุปแล้วก็ได้อะโวคาโดเก่าเรามากินนะครับ ซื้ออยู่พุ่นกิโลละห้าสิบมอดพี่ขึ้นกิโลร้อยไปเลย เป็นของแพงไป
อันนี้บอลพันแฮดเลยเนี่ยที่จะเอามา
พันหยัง
ไม่รู้มันเกี่ยง รสชาติบ่บ่บ่
อ้าวมันเขียนปลายพันแฮดเนี่ยเขาเป็นคนเลือกเองไหม
อืม แม่นแต่เดี๋ยวมันเกี่ยง กินกับ
ไม่รู้ละ
กินก็รู้แล้ว
มันอาจสิมีเกี่ยงไม่เกี่ยงละ
ส้มๆมันกระโดดกระติดนะเหนียวดี
เขาเอาอยู่กองเขาเลือกตัวน้อยผสุกน่ะมา
บอกมันมีประสบ ส้มมันเป็นน้อยโคขะโคขะ
บ่รู้แฮดบ่แฮดล่ะเขาว่าแฮดกองนั่นเลือกเอาเสย
การย้อนมาบ่รู้เนาะ
เลือกเอาหน่วยบ่สุกนั่นล่ะ
บ่รู้บ่รู้ว่าบ่เคยได้กินเฮาก็
เอาสุกสองหน่วยที่เหลือก็เป็นหน่วยดิบทั้งหมด
ไปซื้อมานำคนเนาะ
โอ้ยเนาะจับความเร็วกูอีกแล้ว
ต่างกัน
ทางหลวง
เอาสิ
แล้วลืมข้าว เฮ้ย
สิ
สิว่าใบสั่งมาไปเป็นเศร้าเด้อพี่น้องเอ้ย
รสชาติต่างกัน
บ่ไหวเลยใบสั่งเป็นเศร้าเนี่ย
รสชาติแกะกับแกะต่างกันแกะกับแกะ
มันก็คือกันล่ะครับ หมอนทองใต้หมอนทอง จันทน์หมอนทองระยอง ยิ่งแล้วเจอหมอนทองอยู่แถวอุตรดิตถ์นี่ยิ่ง ตกไกล
ต้องตัว ซื้อมาท่องชะนี่หายสวยหน่อย
แถวอุตรดิตถ์เป็นสันหมอนทองเขา
รสชาติต่างกันไหม
บอกว่านี่ล่ะหมอนทองอ่ะ อุตรดิตถ์ อยากกินหมอนทอง ระยองก็ไปซื้อที่ระยองก็สิว่าแหละ พิษณุโลกตรงไป และลอดอุโมงค์นะครับมหอดพิษณุโลก ไปกันอุตรดิตถ์ออกซ้ายไปเขื่อนสิริกิติ์ออกซ้าย อุโมงค์ก็อุโมงค์บ่ใหญ่บ่ยาวดอกนะครับอุโมงค์น้อยๆ บ่ใหญ่บ่ยาวคือเมืองขอนแก่น ตอนบ่บ่ทันได้เข้าในเมือง อุโมงค์เป็นอุโมงค์ลอดสะพานซื่อๆนะครับ
เห็นไหม
น้อยก็ดี
พ่อไม่หรอกมันตกแล้วมัน นี่ก็นะ โอ้ยแกเนี่ยแกออกจากแม่เนี่ยแกเนี่ยแก
อ่ะ เลย อุโมงค์มาแล้วนะครับเสาสู่เส้นทาง อุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วโอ้ยตายกดคันเร่งไฟคือขึ้นสูงเร็วเลยครับ
เนี่ย
เออว่าได้เลย
เขาบอกเนี่ยที่ออกจากแม่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเส้นทางเนาะ พุทธ เด่นชัยช่วงเด่นชัยมหาอุตรดิตถ์ ช่วงขึ้นเขา เนาะ ฝากพี่ฝากน้องสำนีสวัสดีครับ